สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random นะครับ ในหัวข้อความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ The Fool การเริ่มต้นใหม่ความเป็นอิสระ การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขที่เป็นอิสระในตัวของคุณก็ได้นะ ในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำให้กับอนาคตในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้น หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขา มีพลังงานของไพ่การที่ความหงุดหงิดความว้าวุ่น ความกังวลใจในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่สี่เหรียญการกลับมากอดกับความรู้สึกในตัวของคุณการกลับมาดูแลในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเอง คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ทุกอย่างในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่หรือการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่พยายามทำให้ใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราพยายามให้หรือเป็นพลังงานการที่พบเจอคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณหรือคนที่คบไปเรื่อยหรือคนที่รักไปเรื่อยก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอความทุ่มเท ความเอาใจใส่ คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่บ่มเพาะกับความรู้สึก คุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขา คุณเป็นคนที่ทำทุกๆอย่างในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายคุณที่ทุ่มเทให้กับเขาซะมากกว่าก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่สามเหรียญการพูดการคุย หรือการปรับความเข้าใจ มีคนที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ Knight of Cups เป็นพลังงานของอัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตร คนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคนที่เกื้อกูล คนที่ดูแลคนที่เอาใจใส่คุณ หรือมีการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี เป็นพลังงานของไพ่สามถ้วยพลังงานของไพ่ Third Party มีคนที่ดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานของไพ่ King of Swords ราชาแห่งสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว ความเป็นผู้นำในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวที่ไม่ดีกับชีวิตของคุณ หรือการที่ในปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เหนื่อยและกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่มองถึงอนาคตในวันข้างหน้าในตัวของคุณเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่จะตัดสินใจในตอนนี้ของคุณนะครับ เป็นพลังงานการที่มีความเข้มแข็งในตัวของคุณเองนะ มีพลังงานของไพ่ห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ มีคนที่ทำให้ความรู้สึกของเราต้องจบกันออกมาหรือต้องทำให้ร้ายจิตใจซึ่งกันและกันแล้วให้คุณเสียใจมันยังมีความทุกข์ความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คือความรู้สึกที่มันผ่านไปแล้วความผิดหวังความเศร้าคุณกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ไม่ล้มก็คือความสุขที่อยู่กับตัวคุณเองการเห็นคุณค่าในตัวคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวคุณเองหรือมีพลังงานการที่ยังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดหรือเป็นคำอธิษฐานขอพรในเรื่องความรักของคุณก็ได้นะแสงดาวในความรู้สึกที่มันอาจจะมีสายใยที่ผูกพันหรือการเริ่มต้นโอกาสความรักในตัวของคุณเองนะเป็นพลังงานความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของคุณเองนะครับพลังงานของไพ่ในตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เอาใจใส่ใครแล้วดูแลใครแล้วคุณเป็นคนที่ทำเต็มที่ทำเพื่อเขาเต็มที่แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมามันเหมือนความไม่เท่าเทียมมันเหมือนความไม่ได้ยุติธรรมกับสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งเราพร้อมที่จะปกป้องเราพร้อมที่จะดูแลกับคนที่เรารักหรือคนที่เราเอาใจใส่หรือเป็นพลังงานการที่การเอาใจใส่และความห่วงใยของคุณความดูแลของคุณมีคนที่คิดถึงวันที่คุณดูแลวันที่คุณห่วงใยเขาอยู่ด้วยก็ได้นะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับ ความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้น เป็นยังไงบ้างนะอขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขานะครับมีพลังงานของไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟหรือคนที่มีความ active หรือการทำงานของเขาความทุ่มเทในเรื่องการงานที่จะสร้างอนาคตในตัวของเขาก็ได้นะหรือในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะเป็นการที่กลับมาเหมือนด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณอ่านความคิดของเขาได้คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้คุณรู้ถึงคำพูดไม่จริงของเขาด้วยก็ได้คุณรู้ถึงทุกๆอย่างในความรู้สึกของเขานะครับมีพลังงานของไพ่การติดต่อการพูดการคุยมีคนที่อยากติดต่อกลับเข้ามาปรับความเข้าใจหรือเป็นพลังงานการที่ต่างฝ่ายต่างยังมีปัญหาในความรักครั้งนี้อยู่ก็ได้มีคนที่อยากกลับมาแก้ไข The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อกูลเขาคนที่เกื้อหนุนเขาคนที่คอยห่วงใยเขาในวันที่เขามีปัญหาคุณเป็นคนที่เคยให้กำลังใจคุณเป็นคนที่เคยให้คำปรึกษาแก่เขาก็ได้หรือเป็นพลังงานการที่คุณอาจจะเคยทุ่มเทในเรื่องในเรื่อง ความเอาใจใส่ในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่สี่ดาบความนิ่งความเงียบเหมือนมีพลังงานความนิ่งในวันที่คุณนิ่งไปหรือในวันที่คุณเฉยชากับความรู้สึกมีคนที่ร้อนรนมีคนที่คิดคิดเยอะคิดมากกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไว้กับคุณมีพลังงานของไพ่ Page of Swords การแอบสืบแอบส่องในตอนนี้มีคนที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ แอบมองคุณอยู่ด้วยก็ได้นะในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับมาขอโอกาสเป็นครอบเป็นครัวกับคุณความมั่นคงอนาคตสิบเหรียญอยากเป็นอนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งความอบอุ่นหรือเป็นพลังงานการที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันหรือสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่คุณกับเขาอาจจะวางแบบแผนอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วเป็นครอบเป็นครัวแล้วมีคนที่ทำให้ความรู้สึกต้องจบกันออกไป The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้แต่ในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่คนคนหนึ่งอาจจะอยากกลับมาแก้ไขกับสิ่งที่มันแตกร้าวที่มันพังไปในตอนนี้ของเขาก็ได้นะเขาจะพยายามกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การช่วยเหลือความห่วงใยหรือเป็นพลังงานการกลับมาในตอนนี้การกลับมาครั้งนี้คุณจะดูถึงความเท่าเทียมความยุติธรรมซึ่งกันและกันการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันหกดาบเป็นพลังงานการ move on หรือการที่ในตอนเนี้ยเขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเขาคิดถึงเรื่องราวเดิมๆในความหวังในความฝันเขาคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีด้วยกันมีพลังงานไพ่สามดาบความรู้สึกที่เจ็บปวดในความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้มีคนที่อยากขอโทษกับคำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณหรือคำการใช้คำพูดรุนแรงกับคุณก็ได้นะหรือการที่เขาดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นพลังงานการอยากกลับมาถือหัวใจอยากกลับมาถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะอาจจะเป็นการที่คอยเอาใจใส่คุณคอย take care คุณคอยดูแลคุณมีพลังงานไพ่สองไม้เท้าในวันที่ไม่มีคุณนะจะเป็นพลังงานการที่ในวันที่ไม่มีคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้มีพลังงานความ การที่นอนไม่หลับในค่ำคืนนี้ของเขาหงุดหงิดวาวุ่นกังวลใจในวันที่ไม่มีคุณที่คอยห่วงใยนะครับมีพลังงานของไพ่ดีไฮพิเทศนะเป็นไพ่ของความที่เหมือนกับความรู้สึกที่วาวุ่นและกังวลใจหรือเป็นพลังงานของความรู้สึกลึกๆที่เขาอยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้ว่าเขายังห่วงใยคุณอยู่เขายังรักคุณอยู่เขายังลืมคุณไม่ได้นะมีพลังงานการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นพลังงานการที่มีความการเริ่มต้น ความรักที่ดีต่อกันหรือการที่ผ่านมามีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเขาอาจจะอยากบอกว่ากับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมาเป็นฝ่ายเขาที่ขอโทษเขาอยากกลับมาอยู่เริ่มต้นในวันที่มีคุณที่คอยเคียงข้างเขาก็ได้สิ่งดีโชคดีที่คุณเคยมอบให้เขาเขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่คุณมอบให้ในคราวนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องจากกันไปอีกนะมีพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่มันแตกหักมันก็ยังมีความหวาดระแวงในความรู้สึกของคุณอยู่นะคุณไม่อยากเสียใจอีกคุณไม่อยากเศร้าอีกคุณไม่อยากผิดหวังกับเรื่องความรักอีกก็ได้นะในตอนนี้คุณอาจจะดูถึงการกระทำหรือพฤติกรรมที่เขาจะกลับเข้ามาในตอนนี้ของเขาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ความยุติธรรม นะกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะครับเป็นพลังงานของไพ่กาหรือคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะกลับเข้ามาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความที่ตัวของตนของคุณเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนะเป็นพลังงานของไพ่เดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จเป็นพลังงานของไพ่ไพ่ของเป้าหมายแห่งความสำเร็จความเป็นอิสระความร่าเริงความสดใสในวันที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่จบหมดสิ้นถึงความทุกข์ความเศร้าความเสียใจตอนเนี้ยคุณเป็นอิสระในตัวของคุณเองแล้วในตอนนี้เหมือนกับการที่คุณได้ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในตัวของคุณเองก็ได้แต่ในวันเนี้ยที่เขาอยากกลับมาคือการที่ขอเริ่มต้นหรือคำมั่นคำสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะอ่าขอดูมีพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาเขากำลังที่แก้ไขกับปัญหาที่เขาเป็นคนที่ปัญหาที่เขาดึงปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามาวุ่นวายก็ได้นะห้าเหรียญในวันที่เขาไม่แคร์คุณในวันที่เขาไม่สนใจคุณในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กลับมาเหมือนเป็นความรู้สึกที่โดดเดี่ยวความรู้สึกที่อ้างว้างในวันที่ไม่แคร์คุณในตอนนี้เขารู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวเป็นยังไงเขารู้แล้วว่าความเหน็บหนาวเป็นยังไงเขาคิดถึงวันที่เคยอบอุ่นวันที่เคยเป็นครอบเป็นครัวด้วยกันนะมีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่ห่างกันโดยระยะทางอยากติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นพลังงานการ take action ในครั้งนี้ของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอขอดูพลังงานของไพ่ข้อความของเขาที่อยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับในความรู้สึกลึกๆของเขาที่อยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้ขอดูพลังงานข้อความของเขานะครับ ที่จะสื่อสารมากับไพ่นะอ่าขอดูพลังงานในตัว ในข้อความของเขานะครับ มีพลังงานของไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่ของการที่ในตอนเนี้ยเป้าหมายตอนเนี้ยคือคุณคนเดียวที่อยู่ในใจเขาเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ความรู้สึกที่มันเคย ทำให้คุณเศร้าหรือการที่ทำให้คุณเสียใจตอนเนี้ยเขาจะทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะเออมีพลังงานของไพ่การติดต่อการพูดคุยหรือการเคลียร์ใจนะครับมีพลังงานของไพ่เดอะมูนความคิดถึงในตอนเนี้ยในค่ำคืนเนี้ยเขาอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณอยู่เขาลืมคุณไม่ได้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ลืมสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆไม่ได้ในค่ำคืนนี้นะครับมีพลังงานการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นในตอนนี้เหมือนกับการที่คุณ move on ออกจากเขาหรือคุณหันหลังให้กับเขาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความคิดถึงเป็นยังไงว่าความโหยหาเป็นยังไง King of Pentacles ราชาถือเหรียญความนิ่งของคุณในตอนนี้เหมือนกับคุณที่เป็นคนที่มองดูถึงสถานการณ์ในความรักในความสัมพันธ์ว่าเขาจะกลับเข้ามาเขาจะ ทำยังไงกับความรักของความสัมพันธ์อยากอยากกลับเข้ามาอีกมันต้องมีความชัดเจนมันต้องมีความมั่นคงซึ่งกันและกันเพราะสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นฝ่ายที่พยายามทำเพื่อเขาแต่ตอนเนี้ยจะมีคนที่กลับมาพยายามทำเพื่อคุณเอาใจใส่คุณดูแลคุณทุ่มเทให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งร่วมสร้างร่วมทำกันอีกครั้งหนึ่ง Two of Cups เป็นไพ่แห่งการที่เขายังรักคุณอยู่เขาคิดถึงคุณมากการที่ยังอยากมองตาคุณในความรู้สึกที่อบอุ่นในความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกที่มันออกมาจากใจและในความรู้สึกของเขาที่อยากบอกกับคุณว่าในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ผิดไปหรือการที่ขอโทษกับคุณนะกับสิ่งที่ผ่านมาที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจากกันไปในค่ำคืนเนี้ยมีคนที่ห่วงห่วงคุณอยู่นะครับมีพลังงานของไพ่ The Magician การเริ่มต้นการริเริ่มการพูดการจาการคุยหรือความมีเสน่ห์ในตัวของคุณก็ได้นะคำพูดคำจาที่มีเสน่ห์ในตัวคุณเองหรือเป็นการพูดคุยระหว่างคุณกับเขา Eight of Wands คือการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่แก้ไขสำหรับคนที่ปรับปรุงสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงในตัวคุณเขาเองนะมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระการโฟกัสถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินคุณเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนที่โฟกัสถึงเรื่องความสุขในตอนนี้ของคุณคุณบอกว่าตอนนี้คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นอิสระแล้วในวันที่คุณเป็นอิสระคุณอยากจะทำในสิ่งที่คุณตั้งใจหรือในสิ่งที่คุณหวังได้นะครับมีพลังงานการที่มีคนที่คิดถึงมีคนที่แอบมองเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายเป็นฝ่ายเขาที่อยากเริ่มต้นกับคุณมีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ King ถือเหรียญเขาอยากกลับมาเป็นคู่ King เหรียญ Queen เหรียญอยู่ด้วยกันแล้วสร้างความมั่นคงอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนมีการเกื้อกูลเกื้อหนุนในเรื่องการเงินซึ่งกันและกันนะมีพลังงานของไพ่ความร้อนรนในตอนนี้มีคนที่ร้อนรนมีคนที่จะวิ่งตามหาความรู้สึกของเขาที่มันเหมือนการห่างกันไปนานความรู้สึกที่ลึกๆของเขาที่ ที่จะกลับเข้ามานะครับมีพลังงานการ take action ในตอนนี้ของเขานะมีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีคุณคือโอกาสดีคุณคือสิ่งดีๆสำหรับเขา Ten of Pentacles นะเป็นพลังงานของไพ่ความเป็นครอบครัวคุณยังเขาเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอยู่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์หรือมีพลังงานความเชื่อมั่นในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะการเริ่มต้นในเรื่องความรักในตอนนี้มีคนที่กลับเข้ามาเป็นความผูกพันเขาอยากกลับมาเป็นคู่คุณเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวเขาอยากกลับมาเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยกันในค่ำคืนนี้เขาอยากบอกว่ากับสิ่งที่ผ่านไปแล้วลืมมันได้หรือเปล่าในตอนนี้เขาจะทำทุกอย่างเขาจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณเขาจะทำเพื่อคุณในตอนนี้มีคนที่จะยอมทำทุกๆอย่างในความรักในความสัมพันธ์ที่จะให้มันดีขึ้นที่จะปรับเปลี่ยนให้มันเป็นในทิศทางที่ดีนะในความทุ่มเทของคุณใน ในความทุ่มเทของเขาในความห่วงใยของเขานะมีพลังงานของไพ่ห้าเหรียญในตอนเนี้ยเหมือนเขาเจ็บปวดนะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณเขาก็รู้นะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ความรักต้องจบกันออกไปนะมีพลังงานของ Six of Cups เป็นไพ่ของการหวนกลับการหวนคืนคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมมีไพ่แห่งการรอคอยการเฝ้ารอความเท่าเทียมการเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือการเริ่มต้นใหม่มีพลังงานของไพ่ความคิดการมีกำแพงหรือเป็นพลังงานของการที่เขาเป็นฝ่ายที่จะเดินเข้ามาทักทายคุณพูดคุยกับคุณหรือการส่งข้อความ ติดต่อมาหาคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับมีพลังงานการที่เขาอยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณเขาอยากอยู่กับคุณในทุกๆวันอยู่กับคุณในทุกห้วงวันเวลาและความสำเร็จด้วยกันและเป้าหมายและชัยชนะไปด้วยกันนะอ่าขอดูพลังงานของไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ ในไพ่ของสรุปนะครับว่ากับแนวโน้มความสัมพันธ์ในตอนนี้เขาจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์นะครับขอไพ่พลังงานไพ่สรุป และแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ มีพลังงานของไพ่ Page of Wands นะเขาจะติดต่อมาหาคุณนะตอนเนี้ยเหมือนกับการพูดคุยกันนะครับเหมือนเป็นพลังงานการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทความห่วงใยเขาก็รอคอยโอกาสที่คุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาได้ติดต่อเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นการปลดบล็อกซึ่งกันและกันก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ King of Swords ราชาถือดาบคนที่มีฟอร์มเยอะคนที่มีฟอร์มมากอีโก้เยอะอีโก้มากคนที่เจ้าอารมณ์กำลังที่จะลดพลังงานอีโก้แล้วกลับเข้ามาอ้อนวอนขอร้องเริ่มต้นกับคุณคุณคือสิ่งดีคุณคือโชคดีคุณคือโอกาสดีๆสำหรับเขานะมีพลังงานของไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ Death จบเลิกลาพ่อไม่ไม่ไม่หรือเป็นพลังงานการที่เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงเขารู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงเขารู้แล้วว่าความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเป็นยังไงในตอนนี้เขาเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่ทุกข์ทนทรมานอยากกลับมาเป็นคู่คิงไม้เท้าควีนไม้เท้าคนที่เคยห่วงใยคนที่เคยทุ่มเทคนที่โฟกัสถึงการดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน Devil เป็นพลังงานของไพ่ความพันธนาการความรักความโลภความโกรธความหงหลง ความหึงหวงนะครับ เป็นพลังงานการที่มีคนที่ยังหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์อยู่ เขาก็ยังลืมคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขาเอาคุณออกจากความคิด เขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสมหวัง เขาอยากกลับมามีความร่าเริง มีความสุข มีเป้าหมาย มีรอยยิ้ม พบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Hierophant เป็นพลังงานการตื่นรู้ การคิดได้ การกลับมามีสติในตัวของเขา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ The Moon ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะครับ มีพลังงานของไพ่ความคิดถึงนะ มีพลังงานของไพ่สามเหรียญ อยากเป็นอนาคต อยากเป็นครอบครัว อยากลงหลักปักฐาน อยากสร้างอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ในตอนนี้เหมือนคนที่จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่ในสิบไม้เท้าความแบกภาระกับความพยายามกับความรับผิดชอบของเขานะ มีพลังงานของไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยแห่งสายน้ำนะ หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าในหัวใจซึ่งกันและกันเก้าเหรียญเป็นพลังงานไขว้ความเป็นตัวตนของคุณ ความสดใสของคุณ ความเป็นอิสระของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ Six of Cup คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงคุณอยู่ เขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้เขาอาจจะเป็นการที่ในค่ำคืนเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่กังวลใจ เป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรน เป็นฝ่ายเขาที่จะทุ่มเทกับคุณ เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกับความรู้สึกที่เป็นความทุ่มเทและความห่วงใยกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่การคิดได้ในตอนนี้ของเขา เขาอยากกลับมาเหมือนพิสูจน์ในตัวของเขาในการกระทำของเขาจะพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้สึกที่เขาอยากบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ